งานหมดแหละ
โอ้
กวางกวาง
ครับ
ใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรเนี่ย
โอ้ใช้พอดีใช้น้ำหอมกินลงข้าวครับพอดีเพิ่งเจอยี่ห้อใหม่ครับ
มีแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์ยี่ห้อนี้
เพิ่งฉีดมาใช่ไหมน้ำหอมเนี่ย
ฮะยี่ห้อนี้มี
อ๋อพอดีแม่อ๋อยเขามีขายครับเขามีขายเป็น
แม่เหรอแม่น้ำหอม
ซีซี
หอมใส่แอลกอฮอล์ป่ะใส่ใช่ไหม
ใส่ดิน้ำหอมมันต้องใส่แอลกอฮอล์
เออต้องใส่ครับไม่งั้นไม่ระเหยครับ
ไม่เลยโอ้
กี่เปอร์เซ็นต์
อัน
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
40อ่ะ
40%ครับ
กำลังดี
กำลังดีครับ
ไม่ ฉีดหอมมากี่รอบ ฉีดสองรอบเช้าเย็น
สองรอบครับวันนี้ ครับ
วันหนึ่งต้องฉีดกี่ครั้ง
ผมกลัวกลิ่นมันจะหายก็เลยต้องฉีดเพิ่มครับ
อ้าวแล้วเจ้าฉีดเขาไหมน้ำหอมอ่ะ
ฮะ
อันนี้ใช้มาก่อนแล้วรุ่นเก่า
อันนี้อาบครับ
ก็ใช้
ผมเลยฉีดแล้วผมอาบครับผม
อันนี้ไม่ได้ฉีดนะฉีดอาบ
<laughs> สวยหลี
บุรีครับผม
อันนี้ใช้มาตั้งนานแล้วเพิ่งรู้ไม่บอก โอ้บอกลูกน้องเลยเดิม
ไม่คือ คนนี้ป่ะที่พาไปฉีดหอมบ่อยๆชี้เลยไหม
นี่นะครับคนนี้เป็นคนชี้เป้าครับ
ชี้เป้าเลยนะคนเนี้ย
แม่บ่แม่นหัว
เวลานี้ เวลานี้เวลานี้ฉีดน้ำหอม
ลองทำงี้เนี่ยติดลองใช้มือปิดตาแล้วก็ชี้แบบเหมือน
แล้วขวดมันเป็นยังไงขวดมันเล็ก
ใช่ไหมโอ้ใช่ <laughs> ชี้คนร้ายเลย
แล้วใช้ขวดเล็กหรือขวดใหญ่ปกติไปฉีดน้ำหอมเนี่ย
อ๋อขวดเล็กครับขวดใหญ่ขวดใหญ่คงทำงานไม่ได้แล้วครับ
โอ้โหแจ๋วครับ
ขวดเล็กก็พอแล้วครับ
โอเคครับแจ๋วหนึ่ง
วันนี้วันแรงงานครับพี่
หนึ่ง
วันนี้พอดีวันแรงงานครับ
วันแรงงานหยุดงานไหมวันนี้
ใช่ไม่หยุดครับทำเรื่อยๆครับ
กินวันแรงงานเมื่อเช้าทำงานอะไรมั่ง
ให้อาหารไก่ครับ
หยุดงานเปล่า
ไม่หยุดครับ
ไม่ใช่ไม่กินเหรอพี่
เอ้าลูก
วันแรงงาน
สองแรงครับได้สองแรงนะ
บอกลูกพี่วันแรงงาน
บอกลูกพี่บอกได้สองแรง
วันแรงงานหามใส่ลูกน้องหลายเด้อ
อืม
ไม่ใช่คืนนี้ไม่ต้องมาถีบผมอีกนะคืนนี้ วันนี้วันแรงงานห้ามผมก๊อปผมฟ้องกรมแรงงานนะผมบอกไว้ก่อนนะพี่หัวหน้า
ครับโอเคครับตอนยามเที่ยง
วันเนี้ย ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นมุก
เอาพี่เรทำอะไรเนี่ย
ไอ้
ไม่ใช่แย่ไข่มดแดงนะ
แหมดแดง
แย่ไข่ยังไงก็ไม่ใช่ห้างนกเสร็จแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเด้ดูดิเจ้าดิ
ครับ แย่รังนก
สกอตแบนใช่ไหมสกอตแบนรังนก
แย่รังนกเอาไปทำ อะไรนะรังนก แบรนด์รังนก แย่ไม่เป็นรังนกอะ ไปแย่แต่ ไปแย่แต่ผู้สาว
สวยดิเจ้า เอาให้ลงนะเอาให้ลงนะ
ลงบ่
ลูกพี่บอกสั่งถ้าเอารังนกมาได้ไม่ต้องกินข้าวลูกพี่บอกเงี้ย
โอ้
<laughs>
ไม่เหมือนแย่ แย่ง่ายกว่านะ แย่ไม่ออกว่ะ
อ่ะครับผม
ยังไม่สำเร็จครับ ภารกิจวันนี้ อาจจะไม่สำเร็จนะ
โอเค
เอ๊ะยังไงเดี๋ยว
ครับคอยติดตามตอนต่อไปนะครับ
ติดตามชมเขาว่าสำเร็จไหม
ครับผม
รังเดียวยังไม่ได้เลย
ครับ
อ้าวดูฝีมือคิมบ้างครับ ในการสอย รังนก
เอาไปตรงนอกนี่ไม่จังบ่ไป
อย่า
โอ้ สองคนเลยวะ
นี่หมุนหมุนเหมือนสอยมะม่วงนะพี่อ่ะ เอ้ยฮัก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 
เออนั่นแหละ
ดึงออกมาเลย
เอ้ยโอ้โหได้เว้ย โอ้โห
โอ้ร่ำหัวนะครับเนื้อไฟแดงหน่อยมากหัวนะครับ
หัวผู้สาวด้วยเฮ้ย
ดังก็เมียไปเนาะ
คิม <laughs> เออ ว่าหัวผู้สาวด้วย
ทำงานสูงวันนี้ทำงานสูงพี่น้อง
สู้ครับผม
คิมวันนี้ทำงานสูงครับ ทำงานชั้นสูงนะวันนี้ โอ้คือสอย โอ้ได้เรื่องเว้ย ได้หนึ่งลังลังใหญ่นั่นนะ
เนี่ยมาตรฐานครับฝีมือครับฝีมือครับ
โอ้โห โอ้โหออกมา
มาทั้งหลังครับผมมาทั้งหลังครับผม
โอ้โห
ฝีมือครับฝีมือ
ครับฝีมือคิมครับ
ต้องคุยยังไร
ฝีมือคิมในการสอยรังนก บาทเดียว2 บาท
ออกมาเลยออกมาเลยเธอเดียวเลยมาเลย
อย่างอีกหน่อยนึง
ได้ยังอีกนะเนี่ย
ลังในลังในเหรอลังนู้น
เดี๋ยววันนี้คิมสายเก่งสิบอกพี่อยู่
ครับรังนกครับ ถึงรัง ของผมก็ได้หนึ่งรัง เอาต่อสิ
บ่มักงานสูงบ่ค่อยมักง
สอยดี
แล้ว
านแบบล่าง
ก็คนละลังไงอาจารย์ม่อนไงต่อไปครับผมติดเดี๋ยวเราติดตามต่อนะครับ
เหรอ
อาจารย์ม่อนครับต่อไปครับอาจารย์ม่อนครับผม
สิให้เอาใจ แต่ใส่มาเจ็บ คิมทำไรลงมา คิมใจเย็น ใจเย็นทำไร
เงี้ยไข่มดแดงครับ
ทำ เอา
มันแมนสควอตแบนลังนก
ผมแล้วก็ผูกคอ <laughs> แล้วก็คุณจะเชือกผูกคอเนี่ย โอ้ครับ
แล้วงานเขาครับงานสั้นสูงครับ
วันนี้คิมได้ทำงานอินเตอร์ครับทำงานชั้นสูงครับ สุไข่มดแดง ไม่ใช่ ครับสุรังนกครับ
โอ้ยเหนียวเลยพี่
นกมันมาทำรัง ที่ร้าน
อ๋อไม่ได้เรื่องเลย เฮ็ดเป็นงานไม่จี้
โอ้ บอกบ่
บอก
เอา ปีนขึ้นไปนั่งบนขื่อได้ไหม ว่านั่งบนขื่อแล้วก็หยิบมาเลยเนี่ย
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวหัดพังมาว่าไงประกันชีวิตจะไม่ทำเลย
นำประกันเหรอ
ประกันเอาไป
การให้ลูกสาว ครับ วันนี้ครับ งาน ภารกิจสอยรังนก เพราะว่าครับร้านหยุดยาวเลยช่วงนี้นกมาทำรังเต็มครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เอาออกก็ ครับนี่นกก็เต็มแล้วครับ ขี้นกเต็มพื้นเต็มโต๊ะหมดแล้ว เนาะ เอา
เอาไงไม่ลงไง
ว่าไง ก็ทำกันไปครับงาน
เอาได้ไม่กวาดมันไหมได้ไม่กวาดมันไหมข้างหลังพี่อ่ะ
ครับ ไม่กวาดเนี่ยมีก็ขอ
มา
เกี่ยวมาเลย เกี่ยวเหมือนเกี่ยวนั่นน่ะ โอ้นี่คิมทำงานดีครับ คิมนี่ถ้าไม่เมาก็ทำงานดีนะ สวยหลี
สวยย่ำเมาครับผม ย่ำเมาเป็นอย่างนี้นะครับ
ถ้ายาเมาแล้วก็ ไม่ได้งานเลย
ถ้ายาเมาก็คนละคนครับผม
ลวง ถ้าไม่เมาก็
ไม่เมาก็อย่างนี้นะครับ
ถ้าไม่เมาหรือเมานิดนึงหรือเมาน้อยเนี่ยก็ทำงานได้อยู่ ถ้าเมาหนักก็ ลวงครับ โอเค ติดตามชมต่อไปครับ ครับภารกิจ พิชิตรังนก คิมดูเขาทำเนี่ยเห็นไหม
นี่ครับน้องใหม่ครับ
มืออาชีพทำ
อย่างนี้ไม่ถ่ายคลิปผมหน่อยเลย
มืออาชีพ
น้องนี่ถ่ายอยู่นี่น้องใหม่ครับน้องใหม่ครับกวางครับก้วาง
ครับโอ มืออาชีพอย่างนี้ครับ
ปีนป่าย กวางปีนป่ายครับผม
นี่
ฝากไว้กับทีมครับ
เชฟกวางมาถึงขึ้นเลยแป๊บเดียวเสร็จ
โอ้โห แน่นอนครับผม
คิมหลวงสอยสอยกระยกกระยักไม่เสร็จทีครับ เป็นไงครับคิม คุณต้องดูนะครับ ตัวเบา โอ้ เจ๋วครับเจ๋วครับ
แค่นี้ไหวพี่
หมดละหมดละ โอเคหมดแล้วครับ โอ้เจ๋วครับ
โอ้แก้ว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 สุดยอดสุดยอด
ผมสตันเก่าพี่
เห็นไหม
ตบมือครับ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 
ไม่ใช่ เมื่อกี้น่าจะบอกผมก่อนนะเนี่ยว่าจะให้ผมขึ้น ผมจะเปลี่ยนเสื้อก่อน
ไปครับ
โอเคครับสำเร็จหนึ่งซุ้มครับ
ไปครับต่อไปต่อไป เดี๋ยวไปครับหนึ่งซุ้มนะครับผม
ซุ้มต่อไปก็เดี๋ยวไปดู
นี่คือภารกิจครับผม
ภารกิจ
นกกลับที่เดิมนี่คือภารกิจครับ
วันนี้ได้กี่ลังแล้วเนี่ย3 ลังแล้วนะ
สามหลังแล้ว
โอเค 3 ลังละ
กวาดเยอะเหรอ
กวาดด้วย
อาจารย์ม่อนไงปัดกวาดอาจารย์ม่อน
แต่เศษนี่เศษผงกวาดทุ่งนาเลย
ปล่อยให้อาจารย์ม่อนมาทำบ้าง
กวาดทุ่งนาเลยเป็นปุ๋ย
อาจารย์ม่อนมาปัดเลยหน้าที่นะ โอ้ คนละสุ่มคนละสุ่มครับผมนี่นะครับสวยดีครับผม
เออ ครับอาจารย์ม่อนครับอาจารย์ม่อนไปรอซุ้มห้าแล้ว
ครับผมเอาเราคอยติดตามตอนต่อไปครับผม
ไป
ไป
ซุ้มต่อไป
ต่อไปครับผม
ผมกวางครับเชฟกวางครับ
กวาง ฉายาอะไรกวาง
ดอนลีโอครับผม
กวางลีโอ
ครับ
กวางลีโอ
ครับ
หนึ่งในแก๊งมันจะใช้อีก
สมาชิกใหม่ครับผม
ครับสมาชิกใหม่ครับกวางลีโอหรือ กวางเชฟกระทะเหล็ก ครับ
ครับ
เชฟกระทะหลุดอ่ะ
ครับ
ครับทำข้าวอร่อยครับโอเคครับ ครับ
เอาพี่ขึ้นนะ
ภารกิจซุ้มห้าอีก
นี่ครับ ฉากเสียงตายครับผม
มายกนี่อันนี้พอแล้วผม mark จุดของผมไปแล้ว
ครับซุ้มห้าอีกหนึ่งลัง ทำไงกันเหมือนเดิม
เออนะ
โต๊ะตั้งเลย
น้องผมเอง ผมจะลาออกแล้วผมไม่เอาแล้ว
เอาครับ
ผมจะลาออกผมไม่เอาแล้วเดี๋ยวได้คิม
อะไรลูก
เดี๋ยวพี่ทำฉากให้
ไม่ไหว
น้องกับ นี่ขึ้นสิงโตเนี่ยเหมือน
สิงโตไง
สิงโตเนาะ
กวางปีนป่ายครับผม กวางปีนป่ายกวางปีนป่ายครับ
เหมือนสิงโตจับไว้
เหยียบนี่เลย
จับไว้
เหยียบนี่เลยเหรอ
ขึ้นคานเลยเหยียบขึ้นต่อคานโอ้สิงโต
พี่มีหลักฐาน
ใช่สิงโตเลยเนี่ย
พังเพราะใคร
อะไรไม่พังหรอกตัวเบา
ขาดรับ
ได้อยู่ แจ๋ว
อายเขาไหมอายเขาไหมอายเขาไหมเนี่ยอายเขาไหม
ง่ายมากง่ายมาก ต้องงี้แหละแย่ไม่ไหวหรอก
ให้อย่ามองไข่ผมเลยพี่ ใส่เกงใน
ใส่เกงในปะเนี่ย
ใส่ครับ ไม่ใส่ครับเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวตากุ้งยิงกันอีก
นึกว่าหัวหน้าเอากางเกงในไปใส่
โอ้ครับเรียบร้อยครับ
ผม ซื้อมาแล้วคนละห่อคนละห่อคนละห่อ
ครับ ภารกิจนี้สำเร็จไปภายใน1 นาที
ไม่ใช่ไม่คิดจะจับผมบ้างเหรอเนี่ย
ก็จับโต๊ะไงบอกจับโต๊ะ
โอ้โห ผมลงมาแล้วทันที่จะช่วยจับผมหน่อยโอ้ เนี่ย
สวยดี
ผมลาออกชัวร์ ผมตัดสินใจแล้วพี่ผมจะขอลาออกนะครับพี่จากการเป็นหัวหน้าเขาเนี่ย
เมื่อ คืนเป็นยังไงนะพี่ฟัง
ครับผม
จากการลูกน้องเขาเนี่ย
เอาเราออกกันนะครับ คน
แอบคนข้างบ้านพี่
ครับ คิมเป็น
แอบคนข้างห้อง
ทำยังไง
ไอ้กวางบอกมึงจะว่าหาถึงไหน
เวลากลางคืนตี 2มาทำอะไรนะ
เขาแอบคนข้างบ้านแอบดูไม่รู้แอบดูใครไม่รู้ครับ
แอบแบบดูใคร
ข้างๆนี้
สกิดแล้วสกิดแล้วว่าอะไร
เฮ้ยใครปิดไฟวะ
จริงเหรอ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
โอ้ ผมก็นอนเลยครับก็บอกพี่ก็ปิดเองพี่ก็เปิดเองไม่กล้าออก
โอ้สรุปแล้วปิดเองอีกต่างหาก
ตอนที่สำคัญคือปวดเยี่ยวออกไปกล้าออกไปเยี่ยวไฟมันดับหมดยังมองไม่เห็นอะไรเลย
ใครเป็นคนปิด
ปิดเองเลย
จูนสักทีดิจูนสักทีดิ
ผมก็ไม่รู้เขา โอ้
ไม่มีอะไรครับ
ไม่คือกลัว
หารอบดู หายามดึกหายามดึก
กลัวไอ้ ไม่
เฮฮายามดึก
กลัวไอ้แบงค์มาหลอยบ่ ปิดไฟ
เฮฮายามดึก
ไฟมืดไม่กล้าออกห้องเลยใช่ไหม
อ๋อโจทย์เยอะครับโจทย์เยอะครับโจทย์เยอะช่วงนี้โจทย์เยอะอยู่
โจทย์เยอะครับ
โจทย์เยอะครับผม
โจทย์เยอะ กลัวแบงค์มาหลอยหลังครับ เมื่อคืนไฟดับข้างนอกไฟดับไม่กล้าออกจากห้องครับโอเค
ไปดูซุปอื่นไหมพี่
ครับโอเคซุ้มนี้ผ่านไป เจอซุ้มต่อไป
นู่น สิงโตสิงโตเลยเยอะเลยเยอะเลย
สิงโตเลยเหรอ
โอ้ยพี่ผมปีนไข่สิงโตแล้วเนี่ย
โอ้ย สิงโตก็ไม่ไรละปล่อยไปงั้นแหละ
ผมปีนไข่แล้วเนี่ย